สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงการวาด รูป cupcake นะครับ แบบไอคอน cupcake เราเริ่มต้นด้วยการวาดสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ จากนั้นให้กด เครื่องมือ Shape Tool นะครับเราก็ดึงขอบเข้ามาให้โค้งๆนะครับ แล้วเราจะเห็นว่ามันจะโค้งนะครับ เราก็จับตัวสี่เหลี่ยมไว้จากนั้นมาดูที่ตรงนี้นะครับ เราปลดล็อกกุญแจก่อนนะครับเพื่อให้มุมแต่ละมุมสามารถ แยกตัวอิสระได้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนให้เขากลายเป็นศูนย์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ด้านล่างนี้ก็จะทำให้เขาตรงนะครับด้านล่างตรงส่วนขอบ มนนะครับตามนี้นะครับที่ตั้งไว้ จากนั้นให้เรา จับเลื่อนมันนิดนึงนะครับก่อนเลื่อนนี้ให้เรากด Ctrl ค้างไว้นะครับ Ctrl ค้างไว้ คลิกขวาบวก ตามด้วย Ctrl D แล้วเราก็ยืดออก ดูให้มัน เหมาะสมประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็รวมกัน แล้วก็เปิดเครื่องมือ เปิดเครื่องมือ Envelope นะครับ พอกรอบ Envelope ยึด ชุดแล้วเราก็มาเลือกตรงสองโหนดบนล่างนี้นะครับ ลบทิ้งไปด้านขวาลบทิ้งไปจากนั้นจับโหนดทั้งหมด ทำให้เขาเป็นเส้นตรงนะครับ เลื่อนกรอบเข้ามา ลดก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนกรอบเข้ามา เลื่อนกรอบเข้ามา กะดูให้รูปร่าง สวยงามนะครับ จากนั้นเราก็แตะตัวปลายไว้นะครับ นี่ก็เป็นเส้นโค้ง แล้วดึงลง พอเราได้ตัวนี้มาแล้วก็ทำการ contour ออกนอกนะครับ เลือกเป็น contour ออกนอก outside นะครับ หนึ่ง step กำหนดความหนา นะครับ จากนั้นเราก็มาแกะออก เบรก ด้านในเราลงสี นำเอาลายออก แล้วเราก็วาดวงกลม ขึ้นเป็นตัวเนื้อเค้ก จากนั้นใช้เครื่องมือ Smart Fill Tool หยอด เอากรอบวงกลมออก ตอนนี้เราก็จะได้เป็นส่วนบนของ หน้าเค้กนะครับ แล้วเราก็มาเอาเอาลายออก จากนั้นก็ตกแต่งอีกที เดี๋ยวไปที่ที่สี่จะเป็นการเพิ่มฉากหลังนะครับ เราทำการยกยกตัวนี้ขึ้นนิดนึงครับ ใช้ลูกศรกดขึ้นก็ได้ครับ มันจะดูเป็นมิติ แล้วเราก็วาดหน้าเข้าไป นำเอาลายออก ก็ตกแต่งหน้าไปเรื่อยๆเราก็จะได้รูป cupcake นะครับลองทำกันดูครับ